จริงจริงเจาะจริงจริง
ทิงทิงเจาะทิงทิง
ปากยิงแล้วเฉียบแล้ว
ปลากระทิงแหลมเจียบ โอเค
น้องยังเป็น
เสมอเสมอ
น้องยังเป็น
พี่เอ๋ยลอยใต้น้ำมาไม่มีเสื้อผ้า
ลอยตายหน้ามาไม่มีเสื้อผ้ากระดือแล้วเชียว
กระดือแหลม
เยี่ยม
โอเค
เยี่ยมเยี่ยม
พ่อแพ้
โอเค
เจ้าเอ๋ยเจ้าจงเล่าเรียนให้อ่านให้เขียนเอาหัวเจ็บหัวเจ็บ
เขียน เยี่ยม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 
ทิงทิงเจาะทิงทิงปลากระทิงแหลม
จริง ปลากระทิงละ เยี่ยม
เพลงยังไม่จบเลย
เอ๊ะ เยี่ยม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  ไม่ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพ่อแพ้พ่อแพ้ น้องเกมได้
พี่เอ๋ยลอยใต้น้ำมาไม่มีเสื้อผ้า
น้องเกมได้หนึ่งคะแนนนะคะอันนี้ได้หนึ่ง ไม่พ่อพ่อไม่ได้หนึ่งคะแนนน้องเกมได้หนึ่งคะแนน
โอเค
อ่ะอันนี้พ่อได้ศูนย์นะคะอันนี้น้องเกมได้หนึ่งคะแนน
เออ
จริงจริงโต๊ะจริงจริงปลากะทิ้งเนี่ยเฉียบแล้วเฉียว
เอาเอา เอา เอา เออเอา
เยอะเยอะเยอะจะไปเยอะเยอะ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามตัด เยี่ยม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 
ฟัง เต็งฟังรับสมัครพนักงานล้างจานชั่วคราว
เยี่ยมเยี่ยม พ่อเป็น
ที่สามารถ
พี่เอ๋ย
พ่อ
เป็น
ลอย
ได้
ผู้
ใต้
ศูนย์คะแนน
ช่วยกุ๊ก
น้ำมา
น้องได้น้องเอ็มได้สอง
ได้ด้วย หนึ่งตำแหน่ง
มีเสื้อผ้ากระดือ
กระดือแล้ว
เข้าทำงาน
แหลม
เชีย
ยี่สิบสี่ ตุลา เริ่มทำงาน แปดโมงถึงสองทุ่ม
เอ้ยน้องเอ็มแพ
ค่าแรง สามร้อยห้าสิ้บ ก่อ
พ่อได้หนึ่ง จริงจริงก็จริงจริงไม่พ่อได้หนึ่ง
เสมอ
จริงจริงก็จริงจริงปลากระทิงแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ยยังไงน้องก็ต้องชนะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้จ้าโรงเรียนจ้า อย่าไม่ได้
เอาดิเอามือไหนเอา มือไหนว่างเอา
ไม่ พ่อเป็นพ่อที่หนึ่ง
โอเค พี่เอ๋ย
จริง ลอยตาหน้ามา
น้ำมาไม่มีเสื้อผ้ากระดือแหลมเฉียบ
ไม่มีเสื้อผ้าก็ยืดแล้ว ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่พ่อแปดพ่อที่หนึ่งคะแนนอยู่ดี มันยังได้สาม
ใช่เลย
จริงจริงโจ๊ะจริงจริง
จริงจริงปา
ปากก็จริงแล้วจับแอนเชีย
กกระ แล่นเทียบ เอาเอา
อย่ามายุ่งหนูนะยำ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 ยุย ย แป๊บนึงแป๊บนึงขอจับหน่อย
ไม่ได้
ยังไงก็ต้องได้อยู่แล้ว มาดิมาแข่งกันใครจะชนะ ยูยูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่น้องน้องยำได้สี่พ่อที่พ่อที่หนึ่ง
พี่เอ๋ยลอยใต้น้ำมา
ตาหน้ามาไม่มีเสือผากระดือรือแล้วจับ
ไม่มีเสียผ้า กระดื้อแหลม
นี่อย่าอย่ามายุ่งหนูนะยำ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 อย่ามายุ่งนะนะยำยำยำเอ้
เสียงดัง
ยอย่ามายุ่งอะไรโอ้ยอย่าไม่ใช่ยำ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 ไม่พ่อเป็นหมายพ่อที่หนึ่งอยู่ดี ทำไมพ่อได้อย่างอยู่ดีน้องเกมได้ พ่อ ไป
พี่เอ๋ยลอยใต้
จริงไอ้เลยตาย
เฮ็ดขึ้นนี่ก็
น้ำม
ยากมา
อย่างเฮ็ดบ้าน
าไม่มี
ไม่มี
หนึ่งขึ้นนะ
เสียผ้า
เฮ้ยกระดือ
กระดื้อแหลม กระดื้ออยู่ไหน
พ่อได้สองคะแนนแต่พ่อโคตรน้อยเลยว่ะพ่อโคตรอ่อน เอ๊ะไม่เล่นแล้วจะเล่นอย่างยิงเจ้า
เออ
เอ้ยไม่เป็นไร ยางยิงเหยาปากกระเป๋ายิงจุก
เนี่ย กันไก่
ไม่ใช่เสมอกันยางยิงเหยาปากกระเป๋ายิงชุบ นี่ ฮัลโหล ยางยิงเหยาปากกระเป๋ายิงซุป นี่ ยางยิงเหยาปากกระเป๋ายิงซุป เอ้ย
ใครชนะ
น้องเนมสิน้องเนมได้หนึ่ง อย่างยิงเราปากกระเป๋ายิงชุบ มาเสมอ อย่างยิงยาวปากกระเป๋ายิงสุก
ไปไหนพ่อ
อย่างยิงยาวปากกระ
ฮะ